<laughs>
ข้อยสิซิมให้อยู่ด้อก
บ่กินแล ว
ผมก็เลยเอาหน่วยเดียวเนาะ
มามามาดูนะคะพ่อครัว พ่อครัวตำกล้วยหนึ่งลูก
อืมอืม ลงอีกซะแม่ ลงอีกซะแม่
วิธีตำกล้วยเนาะต้องได้จับ
ตักแล้วแล้วก็ลงอีกซะแม่
รอบนี้ไม่พลาดเออ
อืม อืม
เอา
น้ำมืดบ่
อ่า อย่าเด้อ
อืม ลงอีกซะแม่
ตำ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 
นะครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่บักเขือนะครับบักพริกที่ใส่เม
หืม หืม
ใส่บักเขือน้ำบอกบอสูตรผมสูตรไทยสูตรมั่นใส่ไปใส่มันเด้อ
ไปโลด อืมเอาโลด
พวกบักไงหนึ่งตำหน่วยเดียว
อืม
ว่าแล้วไม่แปลง
เอาบักพริกที่เอาไปตากแดดเอาไปใส่ละสะเก็บ
บักพริกอยู่ใส่ย่ายจันย่ายย่ายถิน
เก็บแล้วบ่ เอาไป
มันทางน้ำแข็งแล้วบ่ลูก
เอาไปตากเอาไปตากไว้นั่นนะ
ใส่บักโทพร้อม นี่อยู่บอกบักโทน่ะ
มีในในถังอ่ะ
โอ้พริกก็สิอยู่ในถังน้ำแข็งบ่เห็นบ่ เห็นบ่พริกนะ
เขาตากไว้อยู่ได้ล่ะไปใส่แล้ว
เว้ยมันเอามาล่ะ
มาแล้ว
โอ้ย
จะแซ่บเลื่อนนอน้ำลายไหลเลื่อนนอ
อืม
เราต้องใส่ส้มใส่บักเฟือง <laughs> อันนี้บักนาวมันบ่อืดก็ใส่บักนาวหั่นล่ะ
มันบ่มีครับ บักพริก
ข้อยสิยอคนสิบ่ออกเด้
มาเด้อมาเด้อมาเด้
ตำหน่อยเดียว
อวันนี้ โอ้เป็นพ่อครัวนะครับทำอะไรให้กินแล้วครั้งหนึ่งเนาะแดงมะนาวเกลือ <laughs> โซดามาทีหลัง
พอแล้วพริกนะ
ไม่ค่อยมากเผ็ด
อันนี้สีตำกล้วยค่ะตำกล้วย
ตำกินนี่เลย
มันสิคือแพะแม่ค้าตำอยู่บ่เนาะ
แม่ค้าแม่ค้าเมืองมุกดาหารเคยทำมากล้วยอันนี้
เจ้ามันเขา กำลังคือจริงคนเขา
ผักโพด ผักโพดเร็วเร็วเร็วๆคอยสิครบแปดแล้ว
เนาะ
เร็วเร็ว
ของเจ้าตัวเอาไปของข่อย
เร็วลูกเร็วเร็ว
ตำกล้วยนะคะ
นิดนึงไป
เอากล้วยใส่เอากล้วยใส่
วันนี้
เดี๋ยว
วันนี้เราไม่ได้ทำเลยนะคะพ่อครัวทำเองทุกอย่างนะ
โอ้
เอาเกลือใส่ด้วยเด้อตำกล้วยมันจะฝาด
ใส่เกลือน้ำบอก
ใส่ให้แล้ว
กินไก่ดูแบบแบบดู
จักแล้วเหยสูตรโอ้เนาะโอ้
แบบมัน
<laughs> สิใส่
แล้วปรุงมาอีไหม
โตนะแบบมันหวาน
ไม่หลายอยู่บอก
บ่แล้วก็ใส่ปลาน้ำปลาร้านัว
ได้หมดทุกขวดแล้ว พอแล้วลูก
เนาะ
ๆมันสิบ่ฝาด
แม่นบอก
แล้วก็ใส่บักนาวหลายๆ
มะนาวใส่ทั้งกาบโลดปาดลงปาดลงโลด
ใส่น้ำตาลพร้อม
สามสองสามสามว่า
หรือว่าบ่อยากหวาน
อืม
คันบ่หวานมันก็แฮ่มโลดแหล้ว
โอ้ยหัวหอมแตก
อื้อหือหอม
อื
นึกว่าได้กินกับหอมแล้วทุกคน
ม
เบิ่งติล่ะ มันน่ากินมากเลยอ่ะไข่ตำนี่
โอ้สตอรี่ตำ อืมตำแล้วสิส่งไปใส่ลูก
กินเองแล้วบัดนี้
บ่แม่นสิส่งไปบ่
ฮะ
บ่ส่งไปให้เขากินบ่
อืมมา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 
ไผล่ะ
บ่มีผู้ส่งหรอบ่
บ่ได้มีผู้ทรงผู้สาวส่งให้ผู้ใด
แม่นบ่
เออรักตัวเองในช่วงนี้
เขาเอาผัว เขาเอาผัวป้าแล้วบ่
บ่เรื่องของเขา
เรื่องมัน
อย่าไปเว้าอย่าไปเว้านะ
มันสิตำกล้วยบ่แซ่บ
เมะได้แล้วไม่ได้กินน้ำเขา
เออ
เขาไม่ได้กินน้ำเด้อ
ผู้ใดก็มันบ่กินแล้ว
เว้าเฮ็ดหยัง
ใจทางตอนแล้วนะ อืมโอ้ย
อื้อหือน้ำลายแตกเงาเงา เอานิดนึง
เออเอาเท่านั้นน่ะซอยๆลงในนั้นนะลูกมันยังละแรกเจ้าตำน่ะ
อืม
อืม
อืม พ่อ มันสิแซ่บโพด
เจ้าชี้มันว่าถ้ามันฟาดเจ้ายังใส่อีก มันบ่แม่นตำมันคน
มันฟาดแน่นอนแล้ว อันนั้นก็บ่ได้ใส่
มันบ่แม่นมันตำมันคนอันนี้นะ โอ้มันก้อยมะกล้วยไปเลย
บ่แซ่บดอกค่ะบ่ใส่ถั่วอันนั้น
อืมอืม
ยังเหลืออีกอันหนึ่ง
ผมว่าข่อยอยู่ไส
ผงชูรส
นั่นล่ะ
แม่นบ่ลูกเบิ่งเกลือเด้อ
อย่าใส่เกลือเด้อผงนัวมัน
ใส่หมดกระป๋องนั่นล่ะ
วาย
มาอีกแล้วหนึ่งพัน
เอฟ ซี มาเยอะเนาะวันนี้มาเรื่อยๆเลย
วันพระเด้อลูก
มาไหวเนาะ
อืม
วันพระมาว่าเขาเฮาเฮาเฮาบ่ได้ทูทูเอาธูปอยู่จ้ะ
เฮ
โอ้ยทานี่เนาะ
ย ใส่น้ำปลา เอาคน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 บ่แม่นตำเด้อค่ะ คนให้เข้ากัน
เหมือนปลาทูมั้ง เหมือนปลาซาบะ
คือบ่มีเม็ดคือจังของเขาตำ
อย่าให้มันยวก กล้วยตานีอันนั้นน่ะ
มันก็บ่มีคนกล้วยคนละกล้วยยังว่า
เอาที่เบิ่งแม่
เขากองเด้อจอดนี่แน่นอนมันใส่
อืม กินเลยจ้ะ
อืม
บ่บอกไผ
เดี๋ยวบอกไข่เจียว
ฟาดฟาด
ได้การปะ เนี่ยแซ่บแม่นเนาะ
แซ่บอยู่โอ
เออ
เห็นโอตำน่ะแซ่บเห็นแม่ตำมันบ่แซ่บดอก
อืออย่างเนาะ ยังครับ
โอ้ไปหาฮอดเฮือนบ่ได้มื้อเช้านี่ จัก
ปาด มาใส่อันนั้นใหญ่แท้
บอน ใส่อันใหญ่ จะแย่งกันกินเนาะโอ้ไปเลย
ไป
ไปเลย ไปเลยโอ้ไว้หันละนั่นน่ะ
อ้าวอ้าวอ้าว ไว้หั่นล่ะ
ไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลยไป
บอกเลยว่า
แต่ว่า
เลย
บอกคำเดียวว่า
บ่มี
แซ่บ
อย่าบอกไผ
บ่มีน้ำ
บ่มีน้ำเลย
โอ้ยเราความอีกแล้วเนาะที่หนึ่งอีกแล้วเนาะ
<laughs> ความก็แล้วแล้วบัดนี้เนาะแล้วแล้ว
เอาซะแม่เอาอีกซะแม่
นะ
ขอบคุณเช่นกันค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เนาะ
เอาซะแม่ พูด
โอ้โห
โอ้โหโอ้
วิธีตำนะคะฝีมือนะคะโอ้สตอรี่นะคะ
อันนี้นะโอ้ก่อยให้ยายโจ้กินนะนี่ อืม
ไปบอก
มันบ่ให้กินอยู่หันเฮาก็มากินอยู่นี่ตัวแม่บุญทิน
ไหนเนาะบัดนี้เนาะ
กินโลด <chuckles>
เอามาให้บอก
เอามาเฮอซื่อๆนี่แหละ
โอ้คือดีเนาะ
ที่แรกว่าละเมื่อมื้อเช้านี่ละผัดไปเส้นคำทกส
บัวขายในไหน
โอ้ปลูกอยู่สวนบ่นี่ครับเนี่ย
เอาโซนทางเข้าไป
สวนยายนี่บ่
อืม
สวนอยู่ไส
ข้อยย้าน
มันจะปลา
แม่อยู่บ้านจำปาบ่ โอ้ขอบคุณหลายๆครับ
อืมความเห็นปากไม่เว้าบัด
เอาเฮ็ดหยังกินเนาะบัดนี้
จักแซ่บหรือ
อืม
แม่ครัว
ไม่แซ่บ
ยายโจ้ก็แซ่บบ่แซ่บจนว่า
ได้ละ ได้ละ
จ้า
เอาฮอดครก
เบิ่งแน่นี่
อืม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 
เฮ็ดหยังกินนี่
แซ่บแซ่บค่ะ ครกก็จนเหลื่อมเนาะ
แซ่บอยู่ด้วยนะเอ้ย
ครกก็งามงามค่ะ เอ้า บ่มีฮอดเส้นหนึ่งบาดนี้ แซ่บ บ่ล้ำบ่เหลือเนาะ โอ๊ย โอ้ สตอรี่ตำกล้วย ปานีเพิ่นว่า มาเด้อ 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 ตอนนี้กำลังไปยั่วยั่ว
เออหาอยู่เฮือนอยู่บ่
ปังปอน
ขี่จักรยานไป
เอาเงินหนึ่งซาบาท
ยั่วยั่วกินตำกล้วยแล้วบัดนี้ ไผน้อสิกินนำน้อ
ที่เหลืองัวน่ะ
เออค่อยไปเส้นคำ
แม่ต้องมาปล่อยที่บ่
อันนี้กินโลดอิ่มแล้ว
แซ่บได้
อื
อิ่มแล้วก็มา
ม
อย่าบอกให้เชียว
มันค่อยลกไปเมื่อเช้าค่อยว่าละมาแล้วมันมีได้มาน่ะค่อยกลับไปเส้นคำท
อย่าบอกใครเชียว
ค่อยว่าโอ๊ยจะไปนั่งกับต๊อบในทามันบ่เถอะเจ้ามันจะไปทางใดเนาะว่ะ
กสจ้ะ
ขอบคุณหลายๆเด้ออีแม่เด้อเอามาให้เด้อ
อืมทำให้กินซื่อๆ
หมดแล้วบุญจ้ะ
ลำๆรวยๆเด้อครับเด้อ
เจ้าขออยู่ใกล้เราก็
รวย
สาธุ
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
เราเราฟรีขนาด
รวยสุขภาพแข็งแรงเด้อ
ซื้อหวยก็เอารางวัลที่หนึ่งไปครับ ผม
อยู่
อืม
เอารางวัล
ใกล้เราเราเลี้ยง
จัดเลย
ที่สอง
ไปด้วยล่ะ
ผมขอรางวัลที่สองกับพ่อ
เราบุก็อยากส่วนเรา
แมว
ขอบคุณ
ตอนนี้เรา
รางวัลที่หนึ่งไปเลย
หลายๆค่ะขอบคุณหลาย
ผมเอาอันอันหนึ่งเด้อ
ๆเด้
ได้แล้ว
ครับ
อค่ะ
เนาะนี่
จะเลือกเลยจ้ะ
ตอนนี้ก็มีแม่ค้าขายบัวนะฮะมา
ขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็
อืม
ขอฝากกดไลก์กดติดตามให้ด้วยนะคะ
เก้าบาทจากหัวนะ
ขอบคุณมากค่ะ
มักบัว
ให้เยอะ
สวัสดีค่
นะครับผมเนาะ
หกหัว
ะ
มีหลาย